สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร Capricorn หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 19 มกราคมค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับนกแล้วก็ช่อง Life Guidance Tarot หลังจากที่ห่างหายไปสักพักใหญ่ๆนะคะ ก็ย้ายไปอยู่ตะวันออกกลาง ซึ่งการดูดวงการดูไพ่ ไม่ได้ถูกกฎหมายสักเท่าไหร่ก็เลย เป็นอุปสรรคในการทำช่องต่อนะตอนนั้นค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ อยู่เมืองไทยแล้ว แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ การพยากรณ์คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปของชาวราศีมังกรในครึ่งหลังของเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ เริ่มต้นเดือนด้วยฟูลมูนในเรือนที่ 4 หลายๆ คนมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่หรือคิดเรื่องย้ายนะคะ อาจจะย้ายกลับไปที่เดิมที่เคยอยู่นะคะ วันที่ 3 ดาวศุกร์มาอยู่เรือนที่ 9 เป็นเวลาเหมาะสมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะเรียนได้ไวขึ้นง่ายขึ้น เพราะดวงดาวส่งเสริมมากนะคะ จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ มีเกณฑ์การเจอคนต่างชาติต่างภาษา แล้วก็จะถูกใจนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นในรูปแบบของเพื่อน หรือว่าคนรักก็ดีนะคะ วันที่ 14 มีดาวพุธไปอยู่ในเรือนที่ 11 นะคะ จะส่งเสริมให้ คุณทำความรู้จักหรือมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับผู้คนได้มากขึ้น คนคุ้นเคยในอดีตอาจจะกลับมาค่ะ แล้วก็ เอาจริงๆนะ คุณมีเกณฑ์การย้ายที่อยู่กลับไปอยู่ที่เดิมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเจอคนใหม่ๆ หรือว่าเจอคนเก่ากลับมาเนี่ย ก็จะเป็นเพราะแบบนี้นะคะ หรือว่าออนไลน์ก็เป็นไปได้เนาะ วันที่ 16 มีนิวมูนในเรือนที่ 10 นะคะ ส่งผลเกี่ยวกับอาชีพการงาน อาจจะได้งานใหม่ การเปลี่ยนงาน ซึ่งไปสอดคล้องกับการย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ ถ้าได้งานใหม่จะไม่ได้อยู่ที่เดิม สิ้นเดือนมีฟูลมูนในเรือนที่ 5 ฤกษ์ดีในการเริ่มต้นทำธุรกิจ แต่ถ้าจะให้ดีมากๆก็หลังวันที่ 4 นะคะ หลังจากที่ดาวพุธเดินหน้าแล้วนะคะ จะไม่มีอะไรติดขัดเลยค่ะ ไปต่อกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ
ค่ะสำหรับไพ่พยากรณ์ทั่วไปในครึ่งหลังของเดือนตุลาคม 2563 นะคะ ไพ่ใบแรก The Hermit Two of Swords นะคะ 2 ดาบ Three of Coins 3 เหรียญ The Death นะคะ Emperor The Devil 5ถ้วย พระราชินีถือคทา House of Swords พระราชาถือคทามาคู่กันเลยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Four of Swords นะคะ 4 ดาบสำหรับการพยากรณ์นี้นะคะ ไพ่ใบแรก ช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีมังกร นะคะ ได้ไพ่ Hermit ขึ้นมา ช่วงนี้คุณนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่า หรือว่าเพิ่งอกหักมาหรือเปล่า หรือช่วงนี้นะคะ คน ราศีธาตุดิน ราศีกันนะคะ มีอิทธิพลกับชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูหน้าไพ่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอยู่นิ่งๆนะคะ คุณกำลังเลือกระหว่างอะไรสองอย่างนะคะ หน้าที่การงานหรือความรักหรือ คุณจะต้องเลือกระหว่างงานกับการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะมีคน มาร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจ เราจะมีการตัดสินใจ ในเรื่องของการใช้จ่ายการลงทุนอะไรบางอย่าง มีคนนำข่าวเรื่องการเงินมาให้นะคะ ในตำแหน่งของอดีตที่เพิ่งผ่านมาค่ะ คุณมีไพ่ The Death นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์ หรือเรื่องของความรักนะคะ มีความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ที่คุณจะเพิ่งผ่อนบ้านผ่อนรถเสร็จอะไรเนี่ยนะคะไพ่ The Death คือการปิดจบ การเปลี่ยนแปลง การ ตายสำหรับอะไรบางอย่าง เกิดสำหรับอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่ใบที่5นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่พระราชานะคะ จะมีเงินทองเข้ามานะคะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ผู้ใหญ่เป็น masculine นะคะ เป็นผู้ที่มีหน้าที่การงาน มีตำแหน่งใหญ่กว่าคุณ อาจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย อนาคตอันใกล้คุณมี ไพ่ Devil เข้ามา มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่าง เสพติดเลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือไม่ดี บางคนอาจจะบ้างานหรือบางคนนะคะ มีไพ่ Hermit อยู่ข้างบน นะ มาคู่กับไพ่ Devil เนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้มีการปิดจบ มีไพ่ The Death ปิดจบเรื่องความรักไปนะคะ แล้วตอนนี้คุณ บางคนเท่านั้นนะคะ บางคนก็อาจจะใช้เวลาปาร์ตี้ drink นะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองหมกมุ่น เพราะว่าคุณมีไพ่ห้าถ้วยตามเข้ามานะคะ คุณเสียใจอะสำหรับคนสองคนนี้นะคะ เขามีความเศร้าแล้วเขาไม่ได้มอง ถ้วย นะ มีถ้วย3ถ้วยที่6ไป แต่ว่า2ถ้วย ยังตั้งอยู่ยังใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องลุกขึ้นมานะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ต้องลุกขึ้นมา ไพ่ใบเนี้ย นะคะ เป็น เป็นไพ่ประจำราศีของตัวคุณเองด้วยนะ เป็นไพ่ของราศีมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณควรจะ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ได้แล้วนะคะ หรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากการตัดสินใจของคุณเอง เพราะฉะนั้นอย่ามัวเศร้าอยู่นะคะ มีไพ่ พระราชินีถือคทาเข้ามาด้วยนะคะ คุณจะมีคนช่วยเหลือ คุณจะสามารถ ควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีขึ้นนะคะ มีทั้งไพ่พระราชาพระราชินีขึ้นมานะคะ คู่กันเลย คทานะคะ คุณจะเริ่มถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะเริ่มได้อำนาจนั้นกลับคืนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ตั้งสตินะคะ ช่วงนี้ ที่คุณอยู่นิ่ง ๆ เนี่ย ก็อาจจะอีกไม่นานค่ะ คุณจะได้ move on ต่อไป ตอนนี้ก็รวบรวมสติ รวบรวมสมาธินะคะ ผลลัพธ์จะออกมาดีแน่นอน ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มีไพ่พระราชากับพระราชินีคู่กัน และโดยเฉพาะเป็นไพ่คทาด้วยเนี่ย ถ้าใครที่ปิดจบไปคุณจะได้เจอคนใหม่ที่ถูกใจนะคะ เรียกว่าเป็นความรักที่มี passion ต่อกันนะคะไพ่คทา ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วพบกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ